แต่ว่าตัวนี้จะเป็นผิวสำหรับผิวสองสีนะคะพอเกลี่ยไปปุ๊บแห้งเลยอะดูดิ Listen Jin นะคะ ก็วันนี้นะคะทุกคนจะมารีวิวตัวนี้เลยนะคะ Derra Glowy and Cover Skin Cushion นะคะ มี SPF 25 PA 3บวกกันเลยนะคะทุกคน ก็ ตัวนี้อย่างที่เห็นกันหน้าตาคุ้นๆไหม ก็คือน้องอ่ะได้ออกมาเป็นน้องอ่ะออกมาเป็นตลับก่อนทุกคนแล้วก็แบบดังใน TikTok มากคือคนซื้อรีวิวกันเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาทำแบบซองมาแล้วนะคะทุกคนก็มีขายในเซเว่นนะคะอันนี้จะเป็นเบอร์ 01 กับ 02 นะคะแล้วก็จินอะได้ไปซื้อเบอร์ 02 มาเพราะว่าเบอร์ 01 อะเหมือนจะเป็นของคนผิวขาวเหลืองแต่ว่าตัวนี้จะเป็นผิวสำหรับผิว2สีนะคะก็เลยไปลองซื้อเบอร์ 02 มานะคะคำเคลมของเขาบอกว่าปกปิดติดทน 18 ชั่วโมงนะคะคุมมันกันน้ำแล้วก็เป็นคนเป็นสิวใช้ได้ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคุชชั่นสำหรับผิวคนไทยนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไทยแท้ไทยจีนไทยอะไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูเนื้อคุชชั่นกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงเนาะลืมบอกไปนะทุกคนตัวนี้มีปริมาณมาที่4 กรัมนะคะราคาอยู่ที่59 บาทนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูเนื้อคุชชั่นกันดีกว่านะคะกล้องแบตจะหมดแล้ว <laughs> โอ้ชีวิตฉัน อ่ะมาดูเนื้อคุชชั่นกันดีกว่านะคะ ทุกคนเนื้อคุชชั่นจะออกแนวประมาณนี้เลยนะคะรู้สึกว่าสว่างกว่าสีผิวของจินแล้วก็ มีความเกลี่ยง่ายอยู่นะคะทุกคน เบาอยู่เบาอยู่ นี่นะคะเนื้อคุชชั่นมีความเหลืองนะทุกคน จินว่าสีผิวคนไทยอะโอเคละคือมาในแนวโทนเหลืองนะคะมีความบางเบานะทุกคน เนี่ย พอเกลี่ยไปปุ๊บแห้งเลยอะดูดิเปรียบเทียบก็หลังจากลงไปเนาะมันจะให้ความเนียนเนาะทุกคนความแบบว่าสว่างกว่าสีผิวของจินอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลงกันที่หน้าดีกว่าว่ามันจะโอเคไหมนะคะอ่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะข้อเปรียบเทียบเราจะปรับสีผิวให้เราสว่างขึ้นอ่ะ เอาเลอะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสีย เวลานะคะขอลงที่หน้าเลยเนื่องจากกล้องเหลือขีดเดียวเท่านั้นแบตของฉัน ขอลงที่เหลือตรงหน้าเลยเนาะอ่ะโอเคทุกคนมันเป็นการรีวิวอะไรที่รีบขนาดนี้ก่อนแล้วก็ไม่เช็คอะไรใดๆทั้งสิ้นอะ ที่จะขอแบบว่าลงใช้นิ้วเกลี่ยไปเลยนะคะเนื่องจากว่าตัวนี้มันใช้นิ้วเกลี่ยง่ายมันใช้นิ้วเกลี่ยได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Jin เคยลองใช้ฟองน้ำแล้วนะมันรู้สึกว่า เนื้อมันไม่แน่นเท่ากับการใช้นิ้วอะแต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะคะว่าชอบแบบไหนเนาะ พองน้ำมันก็ได้ทุกคนมันก็ง่ายดี แต่สำหรับจินอะคือเคยลองใช้มาแล้วรอบสองรอบ แล้วก็รู้สึกว่าการใช้นิ้วมันอาจจะส่งผลดีต่อเรามากกว่า จะทาข้างนี้ทำไมเนี่ยก็ทาข้างเดียวดิเปรียบเทียบเนาะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็คือผิวที่ลงไปแล้วครึ่งหน้านะคะคือฝั่งนี้นะทุกคนจะสังเกตได้ว่าฉันก็ลงทับคิ้วของฉันไปด้วย <laughs> ก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้นะคะทุกคนก็เปรียบเทียบสองข้างนะคะก็คือข้างนี้มันจะมีความเนียนกว่านิดนึงนะคะ ข้างที่ลงอ่ะมันจะมีความเนียนกว่านิดนึงกับสีผิวกับผิวข้างนี้แต่ว่าในเรื่องของสีนะคะคือไม่ได้แตกต่างไปกันสักเท่าไหร่เลยนะคะทุกคนก็คือมันกลืนไปกับผิวได้เลยอ่ะ ก็แค่แบบลงมาแล้วมันปรับสีให้ผิวอ่ะมันสว่างขึ้นกว่าเดิมอ่ะนิดนึงนะคะแต่ว่าในเรื่องของสีผิวเนี่ยไม่ลอยไม่เทานะคะไม่โดดสามารถใช้ได้เนอะทุกคนสำหรับใครที่แบบสีผิวประมาณจินอะไรงี้นะคะก็สามารถใช้ได้อยู่นะทุกคนข้างเนี้ยทุกคนมันจะมีรอยแดงเห็นไหมรอยแดงรอยดำของสิวอะเยอะหน่อยเดี๋ยวเรามาดูการปกปิดกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็คือผิวที่ลงไปสองข้างแล้วนะคะก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนทาไปแล้วน่าจะรู้สึกแห้งติดไปกับผิวเลยนะคะไม่มีความแบบมันเหนียวเนอะหนะเลยอะทุกคนก็คือเนี่ยโคตรสบายผิวเลยอะคือบางมากให้ความรู้สึกเหมือนไม่ได้ทาไม่ได้ลงคุชชั่นเลยนะคะก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้นะคะทุกคนส่วนในเรื่องของกลิ่นนะคะตัวนี้เนี่ยจินไม่ได้กลิ่นเลยนะทุกคนไม่รู้เป็นไรไม่ได้กลิ่นเลยอะทุกคนไม่รู้อะแต่ว่าใครที่ใช้แล้วกลิ่นมันเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะคะแต่สำหรับในส่วนตัวของจินคือไม่ได้กลิ่นเจ้าตัวนี้เลยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเนื้อเกลี่ยง่ายใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยแล้วก็มีความแห้งติดไปกับผิวให้แบบอารมณ์ผิวแบบแห้งผิวกำมะหยี่ อารมณ์แบบนั้นนะคะไม่ได้แบบฉ่ำวาวใดๆเนาะก็สำหรับคนผิวมันนะน่าจะชอบอยู่นะคะในเรื่องของความปกปิดนะทุกคนอันนี้ให้ทุกคนดูในส่วนของรอยดำเมื่อกี้น้องก็จะปกปิดได้ประมาณหนึ่งก็ยังเห็นอยู่นะถ้าลองแทบไปอีกนิดนึงนะทุกคนมันก็ได้ประมาณเนี้ยทุกคนก็คือ ถ้าใครอยากให้เนียนกริบก็คงจะต้องใช้รองพื้น <laughs> ไม่ก็ คอนซีลเลอร์นั่นไปเนาะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นคุชชั่นที่ให้อารมณ์แบบบางเบาผิวใช้ได้ แบบ everyday เลยอะคือทุกวันเลยอะสามารถใช้ได้เลยอะทุกคนอะ ชอบนะโดยส่วนตัวในของเนื้อแล้วก็สีของคุชชั่นตัวนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะคะว่าเรื่องคุมมันติดโทนใดๆเนี่ยสามารถประมาณไหนเนาะทุกคนอ่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีตอนท้ายคลิปตอนสรุปผลนะคะ ผ่านไปประมาณ 4 ชั่วโมงแล้วนะคะสำหรับการทดสอบคุชชั่นตัวนี้นะทุกคน ก็จะเห็นว่ามีความมันบริเวณจมูก แล้วนะคะใต้คางจมูกแล้วก็บริเวณหน้าผากนิดหนึ่ง อ่ะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนทดสอบต่อไป หลังจากเข้าครัวเหงื่อออกซกๆนะทุกคนก็จะ เริ่มประมาณนี้ แต่ดูแล้วก็ยังไม่เห็นคราบนะคะ จะมีตรงนี้นิดนึงเห็นไหม แล้วก็รอยแว่นตรงนี้ ตัวนี้ยังไม่มี อ่ะก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันสรุปผลเลยจ้า โอเคค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันในช่วงสรุปผลนะคะสำหรับการทดสอบเจ้าคุชชั่นของ Derra ทดสอบไปประมาณ8 ชั่วโมงได้นะคะยังมีความที่แบบว่าคุชชั่นติดผิวอยู่นะคะว่าจะมีแบบการหลุดลอกไปนะคะบริเวณจมูกแล้วก็คางเยอะที่สุดเลยเพราะว่าในช่วงหน้ามันเริ่มหลุดแล้วอะทุกคนแล้วก็หลังจากที่จินทดสอบไปประมาณ4 ชั่วโมงด้วยกันนะคะก็จะมีความมันเกิดบริเวณ T-zone เป็นประจำของจินอะแล้วซึ่งก็ในส่วนนี้ก็คือทุกยี่ห้อที่ทดสอบมาก็คือเป็นแบบนี้หมดเลย <laughs> จะมาซับความมันให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าหลังจากที่ทดสอบไปประมาณ8 ชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนแผ่นเดียวจะเอาอยู่ไหม ทุกคนหลังจากซับความมันไปแล้วก็จะได้ประมาณ1แผ่นด้วยกันนะคะ นี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะเพราะว่าสำหรับผิวจินถ้าไม่มีการคุมความมันเลยเนี่ยไม่มี ปล่อยให้หน้าแบบโลนๆเนี่ยก็ประมาณ2แผ่นด้วยกันนะสำหรับใช้เจ้าตัวนี้ใช้แผ่นซับความมันแต่ว่าตัวนี้เนี่ยใช้แค่แผ่นเดียวถือว่าโอเคเลยนะคะทุกคนสำหรับเรื่องการคุมมันนะคะแล้วก็หลังจากที่ทดสอบมานะคะในระหว่างวันก็มีการทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นทำกับข้าวตอนเย็นอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มีเหงื่อออกแบบเยอะมากอันนี้คือหลังจากที่ลองเช็คดูแล้วนะคะคือบริเวณหน้าผากตรงนี้ไม่เป็นคราบเลยแต่ก็จะมีรอยแบบใส่แว่นนะทุกคนมันก็จะเป็นรอยแว่นนิดนึงตรงนี้โดยรวมแล้วนะคะทุกคนตัวนี้เนี่ยถือว่ายังโอเคนะคะก็จะบอกว่าสีผิวของจีน่าสามารถใช้ได้นะคะทุกคนตัวเนี้ย ตอนทาแรกๆอ่ะเหมือนจะสว่างกว่าสีผิวตัวเองนิดนึงใช่ไหมคะแต่ว่าพอ ลองลงไปที่หน้าเงี้ยเข้ากับสีผิวตัวเองเลยนะคะทุกคนการปกปิดนะคะตัวนี้เนี่ยเหมือนเขาไม่ได้เคลมนะเรื่องการปกปิดแต่ว่า หลังจากที่ลงไปแล้วเนี่ยมันจะปกปิดรอยดำอะไรเงี้ยได้ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะก็คือยังเห็นรอยดำรอยสิวอะไรอยู่นะคะอาจจะเนื่องจากว่า เนื้อคุชชั่นของน้องอะเบามากบางมากๆคือทาไปแล้วไม่รู้สึกหนักหน้าเลยคือสามารถใช้แบบ everyday เลยอะคือสามารถใช้ได้ทุกวันอะนะคะก็ถ้าใครชอบความปกปิดนะคะหรือว่าแบบอยากปกปิดรอยอะไรเงี้ยก็สามารถใช้คอนซีลเลอร์เนาะในการแทบๆไปนะคะ ตัวนี้ก็ยังให้ความปกปิดได้ ไม่ถึงกับเลิศเท่าไหร่นะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับการทดสอบคุชชั่นนะคะของ Derra เนาะก็เดี๋ยวจะมาลองเช็ดคุชชั่นที่หน้ากันนะคะเราจะมาทดสอบกันว่าเวลาผ่านไปประมาณ8ชั่วโมงเนี่ยน้องยังติดอยู่บนผิวหน้าอยู่ไหม อ่ะหลังจากที่เช็ดมาครึ่งหน้าแล้วนะคะเห็นความแตกต่างไหมนิดนึงตรงนี้จะมีความสว่างอยู่ แล้วก็อันนี้ก็คือผิวจริงแล้วทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะก็ยังเห็นได้ว่าเจ้าตัวคุชชั่นตัวนี้ยังติดอยู่กับผิวอยู่นะคะทุกคนแม้เวลาผ่านไปประมาณ8ชั่วโมงด้วยกันนะคะมันก็จะมีแบบว่าหลุดลอกออกไปบ้างเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการทดลองใช้เจ้าคุชชั่นตัวนี้นะคะถ้าใครมีอะไรที่ อยากช่วยกันรีวิวนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างเลยนะคะหรือว่าจะให้จินรีวิวอะไรเนี่ยก็มาบอกกันนะคะทุกคนก็จิฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็กลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย